วันนี้พี่ตั้งใจจะมารีวิวรถตู้ครับ ซึ่งเราได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับน้องๆดูถ้อยเสียครับถ้อยเสียเดินตรงมีแคทกลางกลมลงท้ายรถเลย รถคันนี้นะครับได้ทำการใส่นี่ครับ power boost นี่แล้วก็นี่ครับมาดูครับ นี่คือกล่อง Monster Max KD Series อย่าเหยียบค้างอ่ะ อ๋อเฮ้ยเยดโดโคล่ามัดนี่ดูด้วย ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยอารมณ์ทุกท่านเลยครับวันนี้พวกผมนะสจนัมเบอร์วันและอินฟินิตี้แบงค์หน้าพี่ก็จะดำให้มันย้อนแสงนะคนดูก็สำหรับวันนี้นะครับพี่มาอยู่กับนี่ครับ เจ้าเรือซีดูของพี่ซึ่งคันนี้พี่ซื้อมาประมาณลำละประมาณ20 ล้านบาทนะครับผมซึ่งเป็นเรือเครื่องเทอร์โบนะครับผมปกติแล้วเขาใช้เครื่อง 1,500 ใช่ไหม
เออ
เรือเราเครื่อง 7,000 นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ประมาณอันนี้เขาเขียนว่า300ใช่ไหมเนี่ย ปกติแล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่น300แรงม้า
อืม
แต่เครื่องพี่คือตรงนี้มันไม่พอใส่ครับมันคือ 3,000 แรงม้าครับ คนดูพี่ไม่ได้แอควันนี้พี่เอาเรือมาที่การแต่ว่าวันนี้พี่ตั้งใจจะมารีวิวรถตู้ครับซึ่งเราได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับน้องๆดูถ้อยเสียครับถ้อยเสียเดินตรงมีแคทกลางกลมลงท้ายรถเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังไปในรบกวนนะครับแล้วก็นี่ครับ ล้อเลยยังมีเบรกเหมือนเดิมน้องๆแล้วก็ รถคันนี้นะครับได้ทำการใส่นี่ครับ power boost นี่หรือว่าเรียกสั้นๆว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับมาดูครับนี่คือกล่อง Monster Max KD Series บางคนถามว่า KD Series คืออะไรครับคำว่า KD คือเครื่องยนต์ KD ที่เป็นของ โตโยต้านะครับ Toyota พวก Vigo พวกอะไรเงี้ยจะต้องใช้เป็นกล่อง KD จะไม่เหมือนพวก D-Max นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นหัวฉีด 051 หรือเปล่าต้องถามในเกมกล่องซิ่งหัวฉีดเป็นหัวฉีดองศาตรงรุ่นกับวีโก้ที่ดีที่สุดณเวลานี้หายากมากหัวฉีดชุดนี้แต่พอดีเพื่อนมันเหลือไว้ให้ชุดหนึ่งคือมันรู้แล้วว่าพี่ต้องแต่งรถตู้แน่มันก็เลยเก็บไว้พี่ก็เลยใส่ไปแล้วแล้วก็ test ด้วยการเอาขึ้นเครื่อง test บอสแท้นะครับผมเครื่อง test ของบอสเลยประมาณล้านกว่าบาทนะขึ้นเครื่อง test ให้มันปรับได้หัวให้มันจ่ายเท่ากันองศาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วครับแต่งหัวชงหัวฉีดนะครับแล้วก็จะมีหัวฉีดนะครับ1ชุดนะครับผมพร้อมโมคอยทุกอย่างนะครับผมโมต้นโมอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีทำท้ายรางนะครับอุดเลยถ้าพูดง่ายๆคืออุดเลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไหลกลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็อุดแม่งเลยนะครับผมกึงน็อตอุดเลยแล้วก็ปั๊มนะครับผมปั๊มเป็นปั๊มเต๋าสูงนะครับผมปั๊มซิ่งนะครับผมปั๊มเต๋านะครับผมปั๊มอีเต๋าเมียยักษ์
อืม
มันผลิตปั๊มแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่ใช่ละ
นะครับผมก็เป็นปั๊มเต๋าสูงปั๊มซิ่งแต่จริงๆพี่ตั้งใจว่าจะใส่ปั๊มโยงนะครับแต่ว่าเผอิญเลยถ้าปั๊มโยงเนี่ยพื้นที่ไม่พอนะครับเพราะรถตู้มันน้อยนะครับแต่ว่าไอเกมมันเซียนวีโก้แล้วมาบอกเอ้ยเอาทรงนี้ก็วิ่งได้นะครับส่วนเทอร์โบเนี่ยเป็นเทอร์โบของโรงกลึงสีโกศักนะครับหรือพี่อาร์ตช็อปแปดริ้วนั่นเองจัดมาให้2ลูกให้ลองมี46กับ48ลองใส่48ไปแล้วถ้าไม่บรรทุกเรือแรงเลยแต่ถ้าบรรทุกเรือปั๊บไม่มีแรงรถมันหนักอยู่แล้วใช่ไหมเจอเรืออีกไปไม่ไหวนะครับก็เลยลองรถมาเป็น46แม่งแรงมาก นะครับผมแม่งบอกเลยว่าแรงมากนะครับผมจี๊ดจ๊าดในย่านนี้เลยนะครับแล้วก็มีกล่องมันเตอร์แม็กสรุปแล้วเซตนี้พี่จบไปประมาณไม่เกิน 80,000 บาทไม่เกินนี้ประมาณนั้นแล้วก็ส่วนน้องๆจะถามว่าเสียงเป็นยังไงพี่อ่ะเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะครับนี่เกียร์ว่างนะดูดิจอดขึ้นเนินไม่เป็นไรนะเพราะรถเรามันใช้เบรกบอสเบรกมหาชัยติดเครื่อง เสียงเพราะเปล่าดูเบิ้ลดูประตูเสียงเบิ้ลด้วย ได้ยินรอบดังไหมเอางี้ ที่รัก มึงลองเหยียบเบิ้ลแบบบึ้นบึ้นบึ้นดิปัง อะไรเนี่ย เหยียบค้างอ่ะ อ๋อเฮ้ยเยดเดอร์โคล่ามัดเอางี้เดี๋ยวกูออกตัวโชว์ให้น้องๆมาดูหน่อยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปขับแบบมุม GoPro ด้วยนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นโหมดควันท่วมนะครับแต่จริงๆขับจริงๆจะไม่มีควันเพราะว่าอันนี้คือพี่อยากแอคว่าเราเป็นกระบะดีเซลดันรางควันท่วมนะครับ
เออ เสียดาย
พร้อมยังวะ
เอาเด้
เอาเลยอ่ะ
เอาเด้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไหลว่ะ นี่มีเรือข้างหลังนะนี่ดูด้วย
เอาแค่นี้เหรอ
มึงจะอะไรเยอะ
เอาแล้วก็จะให้ดูยาวๆซะหน่อย
มึงเห็นทางไหม
นั่นแหละอย่าไปเก่ง
มึงจะให้กูพุ่งเข้าป่าฝั่งโน้นเหรอ
เออไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้องๆบอกว่าอยากฟังเสียงโบเวลามัน search ว่าโบใหญ่มัน search ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะเหยียบแล้วก็ยกให้ดูนะครับเดี๋ยวน้องๆฟังกันเลยนะครับผมแป๊บนึงนะครับพี่ขออนุญาตใส่เบรกมือก่อน ไม่ได้ จะออกตัวมันไม่ได้ แป๊บนึงใส่เบรกมือก่อน มันจะดังประมาณนี้ครับ เวลามัน search เวลาแวะ
หิวมากเลย
ควันมันควรไหมมันควรไหม
มันเหม็นมันเหม็นอะไรอยู่แถวเนี้ย
มันเบรกมา เอาง่ายๆนะครับมันควรไหม
มันควรไหมล่ะเมื่อกี้
แล้วมันควรไหมล่ะ
มันควรมากเลย
ควรแหละมันเหม็นนะ อย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่พาไปขี่ดูเอาขึ้นมา เนี่ยครับเดี๋ยวพี่พา feel ขับขี่แล้วกันนะก็จะเป็นประมาณนี้ดูนะ ดู feel การดึง แอคไหม เดี๋ยวขอขึ้นทางก่อนเหม็นอะไรวะ เหม็นเหมือนตดเลยเหี้ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่พาจัดทางตรงให้ดูสัก 2-3 เกียร์แล้วไปขี่มุม GoPro กันว่ามันขี่ง่ายไหมครับเดี๋ยวพี่จัดให้ดู1ซิงเกิลแถวนี้เป็นถนนที่ไม่ค่อยมีคนนะครับเอาอย่าง
เอาดิ
แบบเซตการออกตัวของเรามีเรืออยู่ข้างหลังนะ
ต้องแลบลิ้นด้วยเหรอ
ว้าวเกียร์ เอาไหมเอาไหม กูใส่เกียร์5ไอ้เหี้ย แป๊บเจ้ กูใส่เกียร์ 5ไอ้เหี้ยเอาใหม่แล้วจอดนิ่งจอดนิ่ง
โอ้
แม่งดึงแบบดึงจักเลยอ่ะคนดู ที่เรา ไปเปิดมุกกระโปะ
โอเคครับมาดูก็สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการนะครับออกตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็เปิดบอกกันแล้วกันนะอาจจะมีเสียงกึกกึกกังก็ต้องขออภัยด้วยพี่ปิดหมวกคงจะขับไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้พี่ใส่หมวกเขาเรียกว่า AGV นะครับมาขับรถ <laughs> นะมันก็จ้าบดีเหมือนกันนะครับก็อันนี้จะเป็น Defi เต็มหน้ารถนะครับเอาอันนี้ก่อนอันนี้เป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับพี่จะตั้งรอบไว้1 peak แรกที่รอบ 3,500 นะครับแล้วก็รอบ peak แรงที่สุดคือไม่ไหวแล้วคือรอบ 4,000 นะครับเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะครับผมขออนุญาตแซงนะครับ ปื๊บเห็นไหม 3,500 แล้ว 4,000 นี่คือแดงนะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวซ้ายหน่อยนะครับรถบรรทุกเรือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดรอบคอยบอกคอยย้ำเตือนแล้วว่าไอสัตว์รอบเกินแล้วนะมึงรอบเกินแล้วหรือถ้าไม่พอใจด้านนี้ยังมีนะครับด้านนี้ยังมีไอ้เหี้ยหมวกกูตกเห็นไหมมันจะวิ่งอยู่เลย 2,900 3,000 รอบมาตรงนี้ก็จะเตือนแดงแจ๊ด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 เห็นนะประมาณนั้นนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นชุดวัด boost วัดอะไรนะครับพี่ก็ไม่ได้มองด้วยน้องๆก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ วัดเทอร์โบนะครับเห็นไหมพอเหยียบคันเร่งปั๊บเทอร์โบมันก็ขึ้นนะครับแล้วมีวัดแรงดันน้ำมันเครื่องวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยคือคอยบอกสถานะของเครื่องยนต์แล้วว่ารถมึงยังพร้อมอยู่ไหมนะครับยังไหวอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาดูนะครับก็คือ boost พี่จะอยู่ประมาณ50 ปอนด์นะดูตรงนี้นะครับตัว ไอ auto meter อะไรนะสั่งไปแล้วนะครับแต่ยังไม่มานะครับของแท้นะรอก่อนก็เลยใช้ Defi ไปก่อน Defi นี่กวาด2บาร์เลยนะครับก็คือพี่มองทางนะน้องๆดู boost เอาแล้วกันนะเห็นไหมดูนะ ดูเดี๋ยวครับคือมันชนเกเลย1บาร์น่าจะอยู่ประมาณ 14.5 ปอนด์นี่แหละประมาณเนี้ย2บาร์ก็ประมาณ30 ปอนด์แต่รถพี่มันใช้ boost อยู่ประมาณ50 ปอนด์นะครับ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินนะครับผมก็ให้ถนนโล่งๆเดี๋ยวพาซัดสัก2เกียร์หน่อยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาน้องๆจะได้เห็น feel การขับขี่ด้วยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับว่า boost มันฟาดรถมันเดินยังไงนะครับเดี๋ยวชะลอชะลอนะชะลอชะลอนะไม่มีรถนะครับข้างหลังโอเค เอาเลยนะเอาเลยนะ เอาเลยนะไม่มีรถนะ เอเดอ ประมาณนี้ครับ3เกียร์ความเร็วอยู่ประมาณ80นะครับก็ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นเขาด้วยนะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันไม่มีเทรลเลอร์ลากเรือเนี่ยรถมันจะไปแบบดึงหน้าลอยไปเลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวน้องๆเนี่ยคงจะชอบกันนะฮะเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับก็สำหรับพี่มีรถบะอีกคันหนึ่งนะครับก็อยู่อู่พี่เกมนะก็อย่างที่บอกนะครับรถคันนี้ ทำ step ไว้อยู่ที่ประมาณเล้งอยู่ประมาณ400ม้านะครับตอนนี้รถตู้400ม้านะครับเล้งนะครับประมาณนี้เทอร์โบเราก็ใช้เป็นปาก46จากโลกึ่งสีโกสักหรืออาร์ตช็อป8ริ้วนั่นเองนะครับผมอาร์ตช็อป8ริ้วเขาก็ขายทุกอย่างนะครับไม่ได้ขายแค่เทอร์โบนะเทอร์โบก็มีแต่ของแต่งของอะไรก็ขายลองทักหาแกได้นะครับอาร์ตช็อป8ริ้วก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับผม สำหรับเทอร์โบแกก็มีหมดเลยตั้งแต่เทอร์โบ 3,000 เดิม 3,000 ปาก 46 48 ปาก50หรือว่าจะเป็นโบใหญ่เกียร์บ้านโบใหญ่เกียร์ซิ่งอะไรเงี้ยมีหมดนะครับแต่ว่ารถพี่นะคันนี้เป็นเทอร์โบปาก46มิลนะครับเนื่องจากครั้งนี้แล้วเราปาก48มิลมาใส่แล้ว body รถมันหนักเกินไปนะครับมันต้องเลาะมันไม่ไหวนะครับมันปั่นไม่ไหวนะครับ ทำปั๊มทำอะไรเขาเชิญปั่นไม่ไหวคือถามว่ามันไหวไหมมันไหวแหละแต่รอบมันใช้สูงมาก คือรถมันต้องปั๊มออกถ้าเปรียบเทียบอะน้องๆเคยเห็น 1.9 ไหม1.9 เนี่ยกำลังเครื่องมันน้อยมันก็เลยต้องใช้เทอร์โบช่วยแต่ต้องใช้รอบสูงในการปั่นเทอร์โบให้มันติด boost อยู่ตลอดมันจะเป็นลักษณะเดียวกันเราก็เลยลดเทอร์โบมาเพื่อให้มันขี่ง่ายจั่ว boost ไวนะครับแตะคันเร่งแบบวืบติดวืบติดเนี่ยวืบติดวืบติดวืบติดเลยนะครับประมาณนี้ก็จริงๆแล้วอ่ะมันดึงแรงมากต้องถามพี่เกดดึงแรงไหม เวลามันดึงแรงไหม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องไปแต่ว่าคนไม่หันนะ ดูหน่อย feel ว่ามันดึงยังไงนะครับเอาสักเกียร์3ก็ได้เอาเกียร์3ดูนะดูนะเดี๋ยวพี่จะเหยียบคันเร่งนะ1 2ไป เห็นไหมมันดึงแบบหัวโยกเลยนะคนดูคือดึงแบบปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าเราก็แบบไม่รู้จะพูดไงอ่ะต้องลองมานั่งนะครับผมถ้าใครมีโอกาสได้ นั่งรถพี่ก็จะบอกแล้วโอ้ my god นี่รถตู้หรอนะ ประมาณนั้นนะครับคนดูก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกระดิ่งเที่ยงหมดติดตาม Facebook ฐิติโชคบุตรจันทร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม story ส้มปิดของพี่ด้วยนะครับก็น่าจะอีกประมาณ อีก2 เดือนไม่เธอส้มปิดไอ้เหี้ยเกมมันลำมันทำรถแข่งอยู่ฮะนะครับผมก็รอดูแล้วกันนะครับคันนั้นก็เป็น รุ่น 3,000 โปรนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ดูในสนามนะครับผมก็มีคนขับมีอะไรเรียบร้อยนะครับแต่พี่น้องๆบอกให้พี่ขับเองแต่พี่ขับให้ดูครับแต่ว่าพี่จะขับต่อเกียร์ไม่เทพเหมือนเขานะครับเพราะว่าพี่มันสายหลังถนนนะครับพี่ไม่ใช่สายแบบในสนามอะไรเงี้ยออกตัวก็จะเต็มที่หรอกแต่60 ฟุตก็จะไม่ดีเหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยแต่ต่อเกียร์ก็บอกเลยว่าถ้าทำมาไม่ดีหรือรถแบบขับไม่ดีโดนกูแดกแน่นอนนะครับประมาณนี้ไปแล้วครับทุกคน อยู่ดีมีชัยโชคชัยมีวัวไปแล้วจุ๊บๆ